เรียนคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิ ดิฉันอาจารย์ดร.กุลวรรณ โสรัตน์ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จะมานำเสนอโครงการวิจัยเรื่อง การพัฒนารูปแบบการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน การและเหตุผลของการวิจัย เนื่องจากปริมาณซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทย มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ซึ่งการจัดการในปัจจุบันนั้น เน้นหลักไปที่การจัดการซากผลิตภัณฑ์ จึงมีแนวคิดที่จะนำหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ให้มากขึ้น กล่าวคือ ต้องการพิจารณาถึงการบำรุงรักษา การซ่อมแซม การใช้ซ้ำ การแลกเปลี่ยน การปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งาน การนำมาซึ่งผลิตภัณฑ์มือสอง ทำให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งจะเป็นแนวทางในการช่วยลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้ในประเทศไทยยังไม่ได้มีการศึกษาวิจัยและเตรียมพร้อมเกี่ยวกับกลไกนี้มากนัก ผู้คัดแยกเองก็มีบทบาทในการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เช่นการถอดแยกชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้งานเพื่อเป็นอะไหล่ การซ่อมแซมเพื่อการจำหน่ายต่อผ่านผังการไหล และระบบฐานข้อมูลดังกล่าวสามารถเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลการรวบรวมซากผลิตภัณฑ์ โดยการเก็บข้อมูลในส่วนผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ พฤติกรรมของผู้ใช้งาน รวมถึงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะเป็นซาก และอะไหล่มือสอง จะช่วยให้การจัดการซากผลิตภัณฑ์ทั้งระบบมีความสมบูรณ์ครบถ้วนมากขึ้น และยังทราบถึงข้อจำกัดและแนวทางในการส่งเสริมอาชีพที่สนับสนุนการเติบโตอย่างยั่งยืน รวมถึงเป็นการให้ข้อมูลเชิงประจักษ์ในการสนับสนุนและวางเป้าหมายการออกแบบเชิงนิเวศเศรษฐกิจต่อไป วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานวิจัย ได้แก่ 1. เพื่อการศึกษาระบบกลไกของการจัดการโซ่อุปทานเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ด้านการยืดอายุผลิตภัณฑ์ ก่อนที่จะเป็นซากผลิตภัณฑ์ผ่านผังการไหล 2. เพื่อศึกษาแนวทางมาตรการและกลไกที่เหมาะสมอย่างเป็นระบบสำหรับการส่งเสริมการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนที่จะเป็นซาก และ 3. เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และสร้างแรงจูงใจในการยืดอายุและสนับสนุนเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างครบวงจร โดยโครงการวิจัยนี้แบ่งออกเป็นกิจกรรมย่อย 3 กิจกรรมในโครงการ ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 การศึกษารูปแบบจำลองของการจัดการซากผลิตภัณฑ์ ในพื้นที่ตำบลบ้านกอก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมที่ 2 การส่งเสริมรูปแบบการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ระบบสารสนเทศ และกิจกรรมที่ 3 การส่งเสริมการยืดอายุและการจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามหลักการ 3R แบบมีส่วนร่วม คาดว่าจะได้รับของโครงการวิจัยคือ ภาครัฐจะได้รูปแบบและกลไกของระบบโซ่อุปทานเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนเป็นซากในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงเป็นกรณีศึกษา และมีระบบฐานข้อมูลของผู้ใช้งาน พฤติกรรมผู้ใช้งาน รวมถึงรายละเอียดผลิตภัณฑ์ก่อนเป็นซากและซากอะไหล่ ด้านเอกชนจะมีระบบสารสนเทศในการจัดการซากผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ และมีกลุ่มผู้ประกอบการซ่อมแซม รับซื้อ แลกเปลี่ยน และจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือสองที่ขึ้นทะเบียน สำหรับประชาชนจะมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เพื่อลดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ และมีความเชื่อมั่นและทัศนคติที่ดีต่อการซ่อมแซม การซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์มือสอง และมีระบบสารสนเทศในการซ่อมแซม ซื้อขาย แลกเปลี่ยน อุปกรณ์มือสองที่เข้าถึงได้ง่าย เก็บวิจัยของกิจกรรมย่อยที่ 1 เป็นการศึกษาเชิงปริมาณและสำรวจ รวมไปถึงการทดลองรูปแบบการจัดการซากผลิตภัณฑ์ ซึ่งนอกเหนือจากระบบ Clearing House จากโครงการวิจัยย่อยที่ 1 และ 2 ประชากรและกลุ่มตัวอย่างประกอบด้วยกลุ่มผู้ประกอบการรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในตำบลบ้านกอก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี จำนวนทั้งหมด 3 ราย องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลบ้านกอก และกำหนดจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าเป้าหมายทั้งหมด 200 ชิ้น เครื่องมือวิจัยและการวิเคราะห์ข้อมูลประกอบด้วย การวิเคราะห์โซ่อุปทาน และการวิเคราะห์การไหลของวัสดุ ได้แก่ ปริมาณ มูลค่า และข้อมูลเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยนำข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม Stan อาศัยหลักการสมดุลมวลสาร และแสดงผังการไหลแบบ Sankey Diagram สำหรับกิจกรรมที่ 2 เป็นการศึกษาวิจัยเชิงปริมาณและเชิงสำรวจ รวมไปถึงการทดลองรูปแบบการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนเป็นซาก ประชากรและกลุ่มตัวอย่างประกอบด้วย ผู้ประกอบการซ่อมแซมซื้อขาย และแลกเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์มือสอง ในจังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร ศรีสะเกษ และอำนาจเจริญ จำนวน 120 ราย และผู้ใช้บริการจำนวน 400 ราย ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยประกอบด้วยแบบสำรวจของกลุ่มผู้ประกอบการ และระบบสารสนเทศเพื่อการเก็บข้อมูลการยืดอายุการจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ โดยแบบสำรวจประกอบด้วยข้อมูลทั่วไปของผู้ประกอบการ กระบวนการดำเนินธุรกิจ รูปแบบการซ่อมแซม ชนิดและปริมาณอะไหล่ การได้มาของอุปกรณ์และอะไหล่ ตลอดจนของเสียและกระบวนการจัดการ รวมไปถึงความต้องการในการใช้ระบบสารสนเทศ และฟังก์ชันการใช้งานอีกด้วย การสุ่มกลุ่มตัวอย่างจากประชากร 4 จังหวัด ตามสมการของทาโร่ ยามาเน่ ได้จำนวน 400 ตัวอย่างสำหรับภาคประชาชน และร้อยละ 30 จากการสำรวจเบื้องต้นของสถานประกอบการ เป็นจำนวน 120 ตัวอย่าง โดยมีการสุ่มเก็บข้อมูลตามสัดส่วนประชากรของแต่ละจังหวัด ตอนการดำเนินงาน ได้แก่ การออกแบบและสร้างเครื่องมือในการเก็บข้อมูล และลงพื้นที่เก็บข้อมูลโดยการสุ่มอย่างง่าย วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำมาสร้างระบบสารสนเทศ สร้างฐานข้อมูลและรายงาน อบรมการใช้โมบายแอปพลิเคชันให้แก่กลุ่มเป้าหมาย ทั้งผู้ประกอบการซ่อมแซม และผู้ใช้บริการ ตลอดจนประชาสัมพันธ์ข้อมูลโมบายแอปพลิเคชันให้แก่ผู้ใช้บริการ หลังจากนั้นจึงใช้เครื่องมือดังกล่าวในการเก็บข้อมูลการยืดอายุซ่อมแซมแลกเปลี่ยน และใช้ซ้ำผลิตภัณฑ์เป้าหมาย ที่ 3 เป็นการศึกษาเชิงปริมาณ คุณภาพ การสำรวจและการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม โดยกลุ่มประชากรได้แก่ ภาคครัวเรือนจำนวน 400 ราย ในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาวิจัย คือแบบสำรวจ ซึ่งประกอบด้วย กระบวนการการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ในครัวเรือน การใช้งาน พฤติกรรม การรับรู้ ความเข้าใจในการจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าและขยะอิเล็กทรอนิกส์ก่อนเป็นซาก พฤติกรรมแรงจูงใจ ทัศนคติ ความรู้ ความต้องการ รูปแบบการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้า จำนวน ชนิด ปริมาณ อายุการใช้งานและการถือครองของเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และการวิจัยเชิงคุณภาพ เป็นการวิจัยแบบมีส่วนร่วม มีขั้นตอนคือ การประสานหน่วยงาน คัดเลือกผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการซ่อมแซม ซื้อขายและแลกเปลี่ยน ศึกษาและกำหนดแนวทางร่วมกันในการออกแบบการวิจัย รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และนำมาเสนอต่อกลุ่มตัวอย่าง หลังจากนั้นวางแผนในการพัฒนาและแนวทางปฏิบัติ ซึ่งแนวทางในการวิจัยนั้นจะนำข้อมูลทั้งหมดมาใช้ในการประมวล และกำหนดยุทธศาสตร์ในการออกแบบการดำเนินงาน สร้างรูปแบบโครงการและกิจกรรม หลังจากนั้นจะดำเนินงานส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ในพื้นที่เป้าหมาย ก้าวหน้าของโครงการจากกิจกรรมที่ 1 ปัจจุบันได้พัฒนาเครื่องมือร่วมกับโครงการย่อยที่ 2 และจะดำเนินงานการเก็บข้อมูลพร้อมกันในเดือนมกราคม ปี 2564 กิจกรรมที่ 2 มีการเก็บข้อมูลไปแล้วบางส่วน และอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาระบบสารสนเทศ และกิจกรรมที่ 3 มีการพัฒนาเครื่องมือและรอระบบสารสนเทศเพื่อใช้ในการดำเนินการประชาสัมพันธ์ กลุ่มตัวอย่างที่มีการเก็บข้อมูลภาคครัวเรือนไปเรียบร้อยแล้วนั้น มีประมาณร้อยละ 74 คือจำนวน 296 จากจำนวนเป้าหมายทั้งหมด 400 ตัวอย่าง แผนภาพนี้เป็นการแสดงข้อมูลการถือครอง พฤติกรรมการใช้งาน การซ่อมแซม และการจัดการซากเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน จำนวนกลุ่มตัวอย่างร้านซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าและจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองที่เก็บได้ปัจจุบัน จำนวน 117 ราย คิดเป็นร้อยละ 97 ของจำนวนเป้าหมาย แผนภาพนี้เป็นการแสดงข้อมูลของชนิด ปริมาณของการซ่อมแซม ซื้อขายแลกเปลี่ยน และการจัดการซากเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของสถานประกอบการ การออกแบบระบบสารสนเทศ ประกอบด้วย ภาคครัวเรือน ร้าน และช่าง ซึ่งมีการแจ้งซ่อม การรับงาน การซ่อมแซม การส่งคืน และการปิดงาน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะนำมาซึ่งข้อมูลการยืดอายุและการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง นี้โครงการยังมีการเตรียมช่องทางการส่งเสริมและการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจโซเชียลมีเดีย ยกตัวอย่างเช่น เฟซบุ๊ก ซึ่งจะให้ข้อมูลความรู้และการส่งเสริมการยืดอายุ รวมไปถึงการเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านทาง YouTube โดยมีแนวทางในการยืดอายุ ดูแลรักษา และซ่อมแซมด้วยตนเอง ทั้งนี้เพื่อรองรับสถานการณ์โควิด-19 เป็นการทดแทนการประชุมที่จะใช้ในโครงการบางส่วน ข้อมูลที่ได้จากทั้ง 3 กิจกรรม จะนำไปวิเคราะห์การไหลของวัสดุ โดยมีร่างการวิเคราะห์ดังแสดงตามภาพ ขั้นตอนการดำเนินงานในระยะต่อไป สำหรับกิจกรรมที่ 1 มีการลงพื้นที่เก็บข้อมูลเบื้องต้นทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ เพื่อนำมาวิเคราะห์การไหล กิจกรรมที่ 2 พัฒนาระบบฐานข้อมูลและแอปพลิเคชัน ดำเนินการทดลองภาคสนาม และถ่ายทอดเทคโนโลยีและอบรมสู่กลุ่มเป้าหมาย หลังจากนั้นทำการเก็บข้อมูลการทดลอง และสรุปผลการศึกษา ส่วนกิจกรรมที่ 3 นั้น มีการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น กำหนดกิจกรรมในการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ รูปแบบการยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ลงพื้นที่ดำเนินแผนงานตามกิจกรรม และเก็บข้อมูลเพื่อสรุปการดำเนินงานต่อไป ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนสรุปผลการวิจัย มีการติดตามประเมินผลการวิจัย รายงานผลการศึกษา วิเคราะห์ข้อมูลการไหลของวัสดุ ประชุมคืนข้อมูล และระดมสมองเพื่อสังเคราะห์ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ปัญหาหรืออุปสรรคที่พบในการดำเนินการวิจัย ในช่วงแรกมีการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้า ซึ่งมีการทดลองจ่ายไปก่อน และสถานประกอบการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองไม่มีการขึ้นทะเบียน ซึ่งในสภาวะที่ถดถอยนี้ทำให้จำนวนสถานประกอบการลดลง อย่างไรก็ตาม ในบางแห่งสถานประกอบการที่มีขนาดใหญ่จะมีระบบการจัดการธุรกิจอยู่แล้ว จึงขาดการแรงจูงใจในการร่วมโครงการและการให้ข้อมูล ดังนั้นจึงมีการเน้นเก็บตัวอย่างที่สถานประกอบการรายย่อย และมีการเปิดบริการในช่วงที่มีการลงพื้นที่ และสถานประกอบการเหล่านั้นต้องมีแรงจูงใจที่จะให้ความร่วมมือในการร่วมดำเนินโครงการ ทั้งนี้สถานประกอบการซ่อมแซมในตัวเมืองนั้นไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูล เนื่องจากมีเหตุผลบางอย่างเช่นภาษี ดังนั้นจึงมีการปรับลงสู่ต่างอำเภอ เนื่องจากสถานประกอบการซ่อมแซมให้ความร่วมมือมากกว่า ส่งผลให้เกิดค่าเดินทางสูง และใช้ระยะเวลายาวนานมากขึ้น อย่างไรก็ตาม สถานการณ์โควิด-19 ส่งผลต่อการจัดการประชุมและการมีส่วนร่วมและการอบรม ดังนั้นคณะวิจัยจึงปรับวิธีการดำเนินงานตามแผนดำเนินงานรองรับสถานการณ์โควิด-19 2 ประการคือ 1. ปรับวิธีการดำเนินงานด้านการอบรมสำหรับร้านค้าซ่อมแซม จากรูปแบบการประชุม เปลี่ยนแปลงเป็นการลงพื้นที่เพื่ออบรมรายบุคคล โดยนักวิจัยและผู้ช่วย โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคที่ราชการกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ซึ่งจะเริ่มดำเนินงานในจังหวัดอุบลราชธานีก่อน และติดตามสถานการณ์เฝ้าระวัง เช่น การเดินทางข้ามจังหวัด จึงกำหนดการลงพื้นที่อบรมในจังหวัดใกล้เคียง และ 2. ปรับวิธีการดำเนินงานด้านการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ การอบรมสำหรับประชาชนทั่วไป จากรูปแบบการประชุมขนาดใหญ่ ปรับให้มีขนาดเล็กลงไม่เกิน 50 คน โดยเน้นไปที่กลุ่มตัวแทน แกนนำและเครือข่าย หน่วยงานราชการ ปรับรูปแบบการอบรมและประชุมให้อยู่ในรูปแบบสื่อ การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ และเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อออนไลน์ และช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยขอความร่วมมือในการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ผ่านแกนนำและเครือข่ายข้างต้น ทั้งนี้จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาและขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง